ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ ตอนนี้ก็ มาถ่ายนะคะ ให้ FC ดูช่วงเช้าๆนะคะ ช่วงนี้ก็อยู่ เนี่ยเฉพาะเรานะคะ นี่ ตอนนี้นำทีมโดย พี่ใหญ่ของเรา ขออนุญาตนะคะ
สวัสดีจ้า
โอเคนะคะ
ร้อนค่ะ
โอ้นี่นะคะ
ข้าวเหนียวร้อนๆเลยค่ะ
ทางแม่บ้านนะเพื่อนก็โอ้โห
สวย
นะคะ เตรียมกับข้าวเช้านะคะ นี่นะคะ
วันนี้มี เอาข้าวเหนียวใส่ห่อเนี่ยแม่พี
ฮะ
บ้านเราเนี่ย
อะไร
เราจำไว้เราซื้อกระดาษอย่างนี้เนี่ยอย่างนี้มันจะอุ่น
อ๋อแบบนั้นบ่
แล้วก็ใส่ลำโพง
เออไม่ใส่หรอก
มันชุกว่าไปเชื่อถุงยางเลยเชื่อถุงพลาสติก
ค่ะ
แต่มันจะชื้นเนาะถ้าเราไม่ตัดก้นถุงอ่ะ
อันนี้มันเป็นที่
ทำไมที่เรื่องนี้เลย
อะไรลูก โอ้แก้วบ่ไว้ได้ชิเลยกับวันลูก
อันนี้ต้มไข่ พิธีใช่ไหม
ไม่ได้ 99บ่คอน99บ่
99ใบ ใบนี้ห่อข้าวเหนียว ฝั่งนี้ก็
ค่ะครบค่ะ
ข้าวเหนียว
แล้วก็สวย
ขายไหว้ค่ะ
โอ้เป็นการเป็นงานแท้เนาะพ่อบ้านแล้วก็คือ เห็นแบบนี้
เป็นทุกอย่างเนี่ยจำได้ไหมเนี่ย
เห็นแบบนี้แหละ คิดถึงตอนสมัยที่ แฟนเป็นผู้นำอ่ะจะไปช่วยกันแบบนี้แหละ ทั้งบ้านเลย ลูกชายก็ไปโตอยู่ที่วัด
อืม
เพราะว่าเป็นตั้งแต่สมัยนู้นลูกชายคนแรกอ่ะเล็กๆอยู่เลยนะป้าที่บ้าน เราก็ไปกันทั้งบ้านแหละไปนอนกันอยู่ที่วัดแหละ ไม่ได้นอนบ้านนะนอนวัด <laughs> แล้วก็ลุกมาทำกันแต่ตี 2ประมาณนี้ก็นึ่งข้าวอะไรทำมันแบบนี้แหละ ก็โอ้นะคะ พ่อบ้านก็ไปช่วยแบบนี้แหละเนี่ยนี่นะคะเพื่อนก็โอ้ช่วยแพ็คข้าวนะคะสวยในทางนี้ก็แพ็คข้าวเหนียวนะคะ เตรียมงานนะคะแต่เช้า
อุปกรณ์ วันนี้ก็ต้องปลูกใช่ไหม
โอ้ข้าวสวยเพิ่นก็เม็ดงามงามเนาะ ป้าเพิ่นน่ะ ขาวคักแท้ โอเคนะคะ เอ็ดเมนูเพนเลยเด้มื้อนี้ เพิ่นน่ะคนเดียว โห ตั้งสี่หม้อ
คนเดียว
<laughs> โอ้โห
เป็นไงเก่ง
เก่งมาก
แยกกันคนละหน้าที่ค่ะมันหลายอย่าง
แม่ครัวพันมือได้อันนี้ โหเก่งมากค่ะ
พี่สะใภ้เป็นคนละเอียดต้องให้พี่สะใภ้เป็นคนจัด
อ๋อ
เด็กกว่าน้ำแข็งเอาไง
สี่
พี่ครัวเอาน้ำแข็งมาหมดทุกอย่าง
สี่ห้าคนนะคะ
ไอ้คน
นี่แม่ครัว
น้ำแข็งมีคนจ่ายยัง
ยัง
กี่วันละ
น้ำแข็งบด
โอเคนะคะขออนุญาต
2 วันละ
มาสองถุง
โอ
บสอง้
เดี๋ยวเราเปิดดูดิเห็นไหม
อันนี้คือ ต้มจืดเหรอ ใช่ไหม
ไม่รู้
หรือว่ายังไง เออเจ้าแท้ๆถนัดกับข้าว ใช้ต้มจืดไหม หรือยังไง
ไม่รู้ต้มหัวหอม
หัวหอมแล้วก็มีฟักด้วย โอ้อันนี้อะไรอ่ะชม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 ขออนุญาต แม่ครัวใหญ่อะไร
นึ่งข้าว
อ๋อข้าวสวยเหรอ เออใช้วิธีนึ่งแบบนี้เลยก็ สะดวกสบายนะเพราะมันนึ่งได้เยอะ คือ ประมาณอันนี้น่าจะ เฮ้ยเอาขึ้นละลงมาเป็นก็จะเป็น
มีอะไรเรา
ข้าวเหนียว
มาแล้วเราก็สำรวจโอ้
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวนี่ดูหม้อกระมวยแล้วรู้เลยว่าเป็นข้าวเหนียว
บรรยากาศด้านหลัง มา3 วันยังไม่ได้เคยได้มาถ่ายเลยจะโพเลย ก็เป็นบรรยากาศล่าสุด
แต่ก็ บรรยากาศดีเลยเนาะ สงบเงียบนะ
ก่อนมาตรงนี้มันเป็นป่า
โอ้ ยดู วัดวาเพิ่นสะอาดสะอ้านเลย ดูนะคะ เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะเคียงเพิ่นก็ได้เพิ่น
ที่ควรจะเป็นห้องเก็บของ
ค่อยเห็นกระติบข้าวเห็นกระติบข้าวแล้วคิดถึงร้านอาหารเราไปกินข้าวกันกระติบเล็กๆอ่ะกระติบน้อยๆอ่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปทำภารกิจนี้ต่อเนาะบ้านไทยบ้านอันนี้ก็แวะชมนะคะทางแม่บ้านนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะที่ทำให้พวกเรา อิ่มท้องกันนะคะต้องขอบคุณมากๆเลย นะนี่เขาเรียกว่ากองทัพเดินด้วยท้องนะคะก็คือมีแม่บ้านนะคะ ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะคะแล้วก็ความอิ่มอร่อยนะคะ นี่นะคะ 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 ไปอยู่คนคนละมุม
มันต่ำสุด
หืม
กวาดไม้กวาดมัน
เนาะดำมันตัน
กวาดขี้ฝุ่นมันมีจะไปกันแล้วเนาะ
เออ
มันกลมแน่ กลมแล้วมัน
บ้านค่อยเอื้อน
ของเฮาไม้กวาดอันยาวๆนะเนาะ ยังคักอยู่อัน ที่เขามาน่ะ อันยาวๆที่เฮากวาดที่ร้านนะ ซักได้นั่นน่ะ
เอาหูหาเหรอ ย่าหาเหรอ
พี่อยู่รถพี่ สองอันอยู่รถพี่รถเข็นพี่ ตักแล้วเอาห่อเราไปทิ่มที่เร็ว เต็มรถเข็นละ
สมาชิกใหม่ไหมอ่ะต้องหาหน่อยนะสมาชิกใหม่เอาสมาชิกใหม่อีก เอาคุณ ที่รักต้องเนี่ย ว่าความกินน้อยนี่มีคนแก่กินเนี่ย
กินข้าวซะก่อน
เอออิ่มข้าวเหรอ
มันละกินข้าวบ่ได้
ไปกินข้าวแล้ว
เนี่ยข้าวแลงกินบ่ได้เลยมื้อ
แล้วทีมากินกล้วยหน่อยกินตัวเดียวก็อิ่ม
วาน
เออไม่ได้แล้วก็อิ่มแล้ว ทานกาแฟกับโอวัลตินแต่เช้าเนี่ย
มาลาสุลิง
เต็มไปเลยพี่โทเต็มรถแล้วล่ะ
กระเป๋าคน อ่า
มีอะไรโรงทานบอก
น้ำเต้าหู้
ทานแต่เช้าจัง
ลงทานน้ำเต้าหู้ปลาท่องโก พ่อ
เอาแต่ทาน
สั่งไม่เยอะเลยยังไม่ขวัญ
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะทุกคน